โอเคนะมาร์ควันนี้เราก็อยู่กันในเกมที่โคตรตำนานอย่างเกม Left four Dead ภาคสองเลยใช่ไหมครับน้องมาร์ค
ไป
โอ้ตัวว่าเกมก็ค่อนข้างตำนานเลยนะแล้วก็แบบว่าจะมาลองเล่นเกมนี้กันเลยนะก็แบบเปิดมาแล้วต้องทำอะไรเนี่ยฮะอยู่บนอยู่บนตึกลักฟ้าเนี่ยนะ
ไปทางนี้เลย
อ้าวอ่าก็ได้ควานแล้วซอมบี้เออ โอ้ยมามาลุมกู
อืมอืม
ตีเล
อุ้ย
ย
เอ้ย
อืม มาดิ ชี้
ยิง อุ้ยค่อนข้างแม่นอะยิงไม่โดน
เฮ้ยไอ้น้อง
อ้าวอะไรไม่รู้หยิบเลย
เอ้ย กูได้ขวดเขียวๆอะไรสักอย่างอะพวกมึง
อุ้ยเอามาไงอะ
ไม่รู้อ่ะ
ขอบ้างดิ
กูฆ่าไอ้ตัวไอ้ที่มันเป็นแบบซอมบี้ Among Us เลยมึง
เอ้ยสโมก
เฮ้ย Charger Charger ฟันไหมอ่ะฟันไหมอ่ะ
สโมเกอร์ เฮ้ย ตีเลยยิง
สักทีไหมอ่ะฟันไหมอ่ะ ปัดฟัน
อืม
เอ้ยยังไงมาขวดเขียวๆเลย
เอ้ยมันมียาฉีดไหนเอามาดิ
เนี่ยนะเนี่ยเนี่ยนะวางอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยโต๊ะเนี่ย
อืมหยิบเลยปึ๊บ
เออ นี่เอ้ยมากูเสียงจ็อกกี้ระวังนะ
เอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ปิดเลย
มันอยู่ไหนกันโอ้ยโดนเลย
ปิดเลยน้องทับน้องกูเฮ้ย
เอ้ยกูจะตกกูจะตก
เฮ้ยเฮ้ยมาอย่าเล่นเสียวดิเอ้ยอย่าป๋องเสร็จกูแค่นี้กูก็ควบชันแล้ว
อืมเอาดินำเลย
มีที่ชุบตรงไหนอ่ะ
โอ้ยไม่เอา
เอ้ยมาเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกูจะใช้เทคนิคสุดโหดนะ เนี่ยเดี๋ยวกูจะโยนลงไปข้างใต้เว้ยนี่
ไหน
มึงรู้ไหมว่าขวดมันเอาไปล่อซอมบี้ได้อะ
เฮ้ยมันตก
แล้วก็แค่ล่อให้ซอมบี้ไปตกตึกตายไงฉลาดไหม
อ้าว เออเฮ้ยใจเนี่ยนสุดๆเลยว่ะ
อืม กูแม่งสองร้อย ไอ คิว เฮีย นี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยมันวิ่งลงไปนะเห็นไหมจีเนี่ยเตรียมตัวพวกมึง
เฮ้ย
เปิดเลย
โอ้
เอ้ยมีปืนเก็บเลย
อุ้ย เอา เอาหยิบเฮ้ยยิงเฮ้ยเฮ้ย Charger
ยิงเอ้ย Charger Charger อ้าว
Hunter โอ้
ยิงยิงช่วยมากยิง Charger เออโอ้ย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 ไหม้หมดแล้วยิงยิงยิง
อ่า โอ้ยไปเลย
ข้างในมีนี่มีอะไรอ่ะ
เอ้ยมีห้องอะไรสักอย่าง
เอ้ยลูกซอง
มีเมน
เสร็จโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไหน
เนี่ยตู้เนี่ยเห็นไหมเออลูกซองไอ้น้อง
อ้าวหยิบเลย
ลูกซองอันตรายน้อง
นี่ไง
Spitter ไอเชียเด้รัดกู
คอมพิวเตอร์
อ้าวอะโดนเลยอ้าวมากอ้าวนอนเลยดูดิทุกคนมากำลังเดินกับเพก
อ้าว เอ้ย ตายเอา <laughs> เอ้ย
มาแล้วก็มาถึงด่านสองแล้ว เอ้ย นี่โลกภายนอกอะแม่งนี่
ไป เอ้ย
ไงซอมบี้เออซอมบี้เออซอมบี้เออ
อืม กระจอก
เอ้ยไอ้ไม้เบสดีเอามานี่
กระจอก เฮ้ย
ตอนนี้ก็ได้ไม้เบสดีมาแล้ว
เลย
กูไล่หัวเลยน้อง
อันนี้ก็ตียังเลย
ยิงเลยนั่นเล็กๆเฮีย เฮ้ย Boomer นี่ไง บูมอะไร
เอ้ย
เอ้ยกูเจอประตูวิศวง มึงไปดิ
เฮ้ยเปิดดิ
เปิดดิมึงอะ
เปิดเลย โอ้เสียง
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรกัน
เออเอาตายเอา
ชัดเจอจากไหน อ้าว
เอาพุ่งเอาจะพุ่งมาหากูเอาโดนตายเอา จีจีจีก็น่าเอ้ยลูกซองแมวเอ้ยระเบิดสิทธิ์กูไอ้น้องตอนนี้กูปวบช้ำแล้วมาพวกมันแห่มาแล้วพอจากเพลงเอ้ยจ็อกกี้
อุ้ยค่อนข้างเยอะ เอ้ย อืม เอ้ย เฮ้ยจ็อกกี้หนีก่อน
จ็อกเดย์น้อง โดนเขาให้แล้วตีเลย
นี่ไง <laughs> เอ้ย
นี่เผานี่ไงเผาเลย
เฮ้ย
เผาไฟล่าไอ้น้อง
ร้อน เฮ้ยร้อน
เผา เผาไฟล่าไอ้น้อง
แล้วตอนนั้นมันจะดับอ่ะ
มันก็ดับเอง
อ้อนี่ไง คือ บันไดอะไรไม่รู้ ฮะ โอ้
เฮ้ย
แย่ละ
แบบ
กูไปแล้ว
เฮ้ยเสียความตายมันแล้วเอ้ยมันมาแล้วแย่แล้วมึง
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยมันปัดเลยไอ้มาร์กนี้นี่กู
โอ้ย อุ้ย
ตีมันตรงนี้ อืมมาดิ
อ้าวไปเอาด้วยเอาด้วย
กูเข้าเลย
เอ้ยมันปัดรถมันปัดรถ
กูจูก
ไปแล้วบาย
ไม่เจ็บไอ้น้อง
ตายสักทีดิ
ไอ้น้องกูอ้อมไอ้เหี้ย
อืม เฮ้ย
กูเดจูกไอ้เหี้ย ตีเลยตีเลยตีเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหดจัดเฮ้ยเฮ้ยได้ไมเบสดีมาละ
เฮ้ยนั่นก็เป็นไม้มิสเดย์มาเลยจีจีจี
มานี่ดิ เออ
กูดักเลยน้องกูดักจุดยิ้มตกแล้วตอนนี
บูเล้ย บูเลยอืม
มันอยู่ไหนวะ เสียงมันน่ากลัวมากเลย
มาที่จะหวด
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวกูเองไหม กู
เฮ้ย
โหโหด แถมเหี้ยแถม
เอ้ย เฮ้ยมีแถมด้วย
อ้าวรถแหลกแจกแถมไปน้องอืมมึงจะเอาปืนอะไรวะไหนๆแล้วก็มาร้านปืนนี่แล้ว
เฮ้ย
ตัวนี้มีเลเซอร์นะพวกมึง
อุ้ย
เดี๋ยวกูขอเก็บลูกกระสุนก่อนเออนั่นแหละเลเซอร์โอเคเราต้องคุยกับเจ้าของร้านปืน
อันนี้คือเลเซอร์
อ๋อโอเคมาเขาบอกว่าเราต้องไปเอาโค้กนะนะแล้วเขาก็จะเปิดทางให้เราเลยนะ แล้วก็มา
อ๋อ
เฮ้ยร้านเซฟเฟรสอย่างนั้นเหรอแม่งล้อเลียนเกมตัวเองไอ้น้องมามึงคุ้มกันกูอยู่หน้าร้านนะเดี๋ยวกูจะไปเอาโค้กเดย์นะ
เฮ้ย เฮ้ย
กูบอกให้มึงคุ้มกันกูอยู่หน้าร้านมึงเข้ามาเหี้ยอะไร
เอา เอาเออเข้ามาหมดเลย
ไอ้น้องแย่แล้วตอนนี้พวกกูเสียเปรียบแล้ว
แย่ เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูโยนระเบิดดีนะ
ไอ้ครูบา
อือ ไปเร็วเอาโค้กมาดิเอาโค้ก
ที่
ไปเลยน้อง
โจมตีโจมตี
โอ้ยมันตีกูไม่หยุดเลยไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
โจมตี
มึงจะกินโคกกันแล้วเลย อืมอ่าเติมเล
เฮ้ย พวกมันหิวโค้กกันแต่วะ
ย เชียอืมอืมอืมจริงจริงจริงมาทีนี้มันก็เปิดทางให้เราแล้วก็ต้องเดินไปนะ
ไป
แบบมันมีเสียงอะไรสักอย่างน่ากลัวมากเลยพวกมึง
โอ้ยอะไรกันเฮ้ย hunter
เฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว
เอียใครเข้ามาใกล้คือตายเพราะเพราะถือ shotgun อยู่
กูรอ Boomer มาอยู่ใกล้มึงอยู่นะตายเนี่ยตัวนั้น
<laughs> ไม่เอาไม่เอาตัวนั้นไม่เอา
<laughs> ไอ้น้อง
Five minutes later.
ตอนนี้แล้วก็ถึงด่านที่สามแล้วนะก็เตรียมของเตรียมอะไรพร้อมแล้วกัน
ทำไม
เดี๋ยวกูขอฮีนก่อนแบบมันค่อนข้างมืดมากเลยแต่ก็ช่างมันเถอะ
ไป เออ
เดี๋ยวกูขอเก็บระเบิดก่อนไอ้น้อง
หัวยิงหัว
โอ้มากมากมันโอ้ตอนนี้พวกกูแย่แล้วมาอย่างเยอะเลยแย่แล้วพวกมึง
ทำไม กู
มันแห่มาไม่หยุดเลยเฮ้ย
เฮ้ย Spitter นี่
ไอ้เหี้ยกูเห็นมันพ่นเขียวๆออกไปโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ย มันเป็นน้ำอะไรกัน
น้ำอมฤตลองไปเหยียบดูดิเฮ้ยมากูเจอชาดี
เฮ้ย
ชาดีเออ ชานี่เมาเหี้ย
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยชานีหมอ โอ้มันนั่งมันล่ำให้อะ
เออเออ เออมันลำให้
อืม
คุณนึกว่า
เฮ้ยมันล่ำให้
คุณนึกว่าคุณจะเห็นคนนอนซะแล้ว
เฮ้ยเกือบแล้ว
โอ้มากแบบ
ให้ ให้ อะไร
แบบลูกกระสุนกูแม่งโคตรเหี้ยเลยเลยนัดเดียวแล้ว <laughs> ไอ้น้องตอนนี้กูเสียเปรียบแล้วลูกกระสุนเลยนัดเดียวตอนนี้กูหมดแล้วเหลือแต่ไม่เบสดี
เออเอา เอาทำ
เอ้ยกูเจอกูเจอลูกดีแล้วไอ้น้องลูกซองดี
อ้าว เอาเอานายก็เป็นกำนันเหมือนกัน
อ้าวกูผู้ใหญ่บ้านนี่ จริงเลยน้องเอ้ยไอสัตว์ไม่ลูกกระสุนให้กูตรงนี้หาพ่อมึงแย่แล้วตะแป๊ดกูไปแล้ว
เอา กลับ
ไม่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 กลับ
กลับไป เอาไหม
ไม่ไม่เอามึงจะเอาเรามาขนาดนี้นะ
เฮ้ย ไม่รู้ไม่มองไม่เห็นมองไม่เห็นเฮ้ยบันได
โอ้ยมากรีบขึ้นบันไดเร็วมากมากรีบขึ้นบันไดไม่เบสดีกูไหม
ฮะเอา โอ้ย
สักทีเดี๋ยวมึงอะตอนนี้พวกกูเสียเปรียบแล้วมันแห่มาไม่หยุดเลย
ไปละ
โอ้ยมากเราต้องอ้อมไปทางนู้นมากเราอ้อมผิดทางไอ้น้องตอนนี้
เอาเอา
เรามาผิดทางไอ้น้องตอนทางนี้
แกละ
เชียเชียเชียมากเร็วๆมากกูไม่ไหวแล้วกูสุนกูจะหมดแล้วขอ
ไป
reload ก่อนตอนนี้มันมาไม่หยุดเลยแย่แล้วพวกมึง
กูไปละ ต้องรีบ
อืม
โอ้ย
มาดิ my best D my best D อืม
เอา
อืมโฮมรันไหมอืมโฮมรันไหม สัตว์
จ็อกกี้
ปิดเลย
อ้าวอีกแล้วเหรอ
เอ้ยมันมาแล้วนี่ สักทีอ้าวมันเอากูไปแล้ว
โอ้ย เอา
มาทำอะไรสักอย่างเออ
อืม เจออีโบะเข้าไป
เฮ้ยอีโบะเลย
เฮ้ย
โอ้มามันมาแล้วตอนนี้เสียเปรียบแล้วกูถอยแล้ว
หนีเลยเฮ้ย
เอ๊ะโยนดิเออ
อ้าว ไป
โอ้มันมาแล้วมันสั่นมากเลยโอ้มันมาแล
โอโอเค เฮ้ยโดนอ้ยู่
ว อืมมาอัดเข้าไปต่อเข้าไปมั่งแย่แล้วไม่โดนไอ้น้อง
เอาตายเอา
ไม่ไม่โดนไอ้น้อง
เอากระจอกนี่ว่า
ไม่โดนไอ้น้อง อีกล้านปีไอ้น้องเขาโดน
เฮ้ย
ไปมาประตูเจอประตูแล้วไอ้เหี้ยเข้าเลย
เฮ้ยดอ
มาแล้วก็มาด่านสุดท้ายแล้วนะกูขอฮีนก่อนเลยแม่งเลือดกูค่อนข้างแย่เลยขอฮีนให้มัน
โอเค
ขอฮีนให้มันเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาหน่อย ยิงเลยระยะไกลเนาะคือลูกซองมันไกลขนาดนี้เลย
มันจะไกลเท่าเอดับได้ไงกัน
ไม่รู้แต่ที่แน่ๆพวกมึงรีบมาแล้วไอ้เหี้ยปิดประตูไอ้น้อง
ปิดมาดิเออปิด
โอเคขั้นตอนขั้นที่หนึ่งเราต้องไปหาถังน้ำมันแล้วนะแล้วก็ขั้นตอนที่สองคือเอาถังน้ำมันไปเติมที่รถและคุณจะต้องเอาชีวิตรอด เพื่อมาเติมรถเออก็มันก็วนไปวนมาแบบนี้นะก็ มามาเปิดมาแล้วกูจิบถังแรกเลยน้องกูเติมถังแรกเลยไปพวกมึงไปเอาสองถังตรงนู้นเอ้ยมามึงมาเอาไป
มา เอ้ย เอ้ย
เอา
เอา
เฮ้ยถังน้ำมันถังน้ำมันเลยน้องกูปัดเลยไปมารีบไปรีบไปโก้
เอ้ย ปัดละ ปัด กูปัดฉิมไม่เฮียงานปัดฉิมรู้จักเปล่า
เฮ้ยปัดฉิมเลยเออเติมเลยน้องตอนนี้
เออ
เราต้องไปด้วยกันโอเคไม่งั้นเราตายหาหมดแน่
โอเค เราต้องตัวติดกันไว้
เออมาตามกูบันไดนี่บันไดนี่อืม โยนไป
เอามา
เอ้ยมาเนี่ยมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ตามกูมาตามกูมา
ไหน
เนี่ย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 เดี๋ยวกูจะสอนเทคนิคไว้ก็คือเรามาอยู่ตรงนี้ไว้แบบไม่ค่อยได้ใกล้ๆยังไงแล้วเราก็อ้อมไปเอาอีกตรงอีกตรงนู้นไง
เฮ้ย
เป็นไงจีเนียสไหม
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เออมันสมองกูเองอะ
แต่พวกแต่พวกนี้ไม่ไม่เจ๋งเลย
เออตามกูนั่นแหละเฮีย
เอามา
เอ้ยเอ้ยปัดเลยน้องตกใจเล็กน้อยตอนนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้ไงเออมาทีนี้เราก็แค่เอ่อแค่ไปเอาข้างบนนะนะเราคงต้องอ้อมนิดหน่อย
อุ้ย ตกใจ เออ ไปมันไม่ได้ต่อกันโอ้โห
เอามามันมาแล้ว มึงจะไปทำน้ำมันหรือมึงจะสู้กับมันก่อนดี
ตามเลย สู้กันดี
เออ
มันอยู่ไหน
มันอยู่ไหนไม่รู้แต่ว่าจะยิงโดนถังน้ำมันก็พอแล้วเดี๋ยวเก็บใหม่น้อง
อ๋อนู่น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 
ไหนวะข้างบนเออ
เออ
กูยิงเลยน้องยิงไม่โดนนี่ หลบไอ้น้องไม่หลบเลยน้องลงมาดิ
อืมเอดับเอดับ
Boomer
เอดับ
Boomer ไอ้มาเดี๋ยวเรามันติดตั้นอยู่มันติดตั้นอยู่
เอดับ เอดับเอดับ
ยิงเลยยิงเลย
เอดับ เอดับ
ยิงเลยมามันมาแล้วมันมันลิงกูแล
ลาก้
วเฮ้ยรอดไอ้น้อง
กูลาก กูลาก
ไปมารีบไปเอาเออเนี่ยมาขึ้นขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้เอาพวกมึงมีใครโดนจ็อกกี้ปะ
อะไรใครโดน
เอาไม่มีโอเค
อ๋อไม่มีไม่มี
แม่งตกใจ เอาแม่มาเดี๋ยวกูจะแชร์เทคนิคลับกูไปล้อโชว์
เฮ้ยทำทำโชว์ดิ
แบบนี้ไง
เอ้ยไม่ทำไม่เหี้ยกลัว
แบบนี้ไง
กลัวพลาด
เทคนิคลับตระกูลไปหรอ
ทำไงเนี่ย
ไม่บอกไอ้น้อง
เอา
<laughs> เทคนิคลับตระกูลไปหรอไอ้น้อง พวกมึงเร็วๆมันลุมกูแล้วตอนนี้กูเสียเปรียบแล้วพวกมึง
กำลังไปเอา
อ้าวพวกมึงมีคนห้อยแล้วตอนนี้ อ้ากูโดนแล้ว
เอา
เสียเปรียบแล้วตอนนี้
มานี่ดิ
เชียร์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 ตกใจ
อืม ลากเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยพวกนี้ฉีดยาแล้วตอนนี้เติมเร็ว
เออเอาไปดิอ่ะ
เติมเร็ว
เอ้ยสโมเกิลปีนมาแล้วสไปเดอร์แมนเหรอสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ไม่ต้องกลัวเอารีบเข้ามาดิ กูจะตายแล้วเนี่ย บร
เอารอใครอืม
โคตร
ตอนนี้หนีแล้วน้องเสียเปรียบหนีเลย
เออ
ชนเลยน้อง
หนีเลยเอาชนเลย
ผู้รอดชีวิตหนีออกไม่ได้แล้วน้อง โอเคนะมาก็ต้องจบการไปแล้วสำหรับเกมในตำนานของเราอย่างเกม Left four Dead เลยใช่ไหมครับน้องมาร์ค
ใช่
เออก็แบบว่าค่อนข้างสุดโหดแล้วเกมเนี่ยแม่งสมแล้วแหละเกมเกมเก่าแต่เก๋าไงใช่ไหมเออสำหรับใครก็ตามนะครับที่มารับชมที่นี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยครับและก็สำหรับใครที่อยากจะติชมหรืออยากจะแนะนำอะไรดีก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยใช่ไหมครับน้องมาร์ค
เออ ใช่
เออเออสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย